แนะนำฟังก์ชันแก้ไขตำแหน่งรูป ที่จะช่วยให้คุณเติมส่วนที่ขาดของรูปภาพได้ง่ายๆ แค่ปลายนิ้ว จุดเด่นของฟังก์ชันนี้คือการเติมส่วนที่ขาดของภาพ ใช้งานง่ายมากๆ เพียงแค่เลือกภาพ เลือกตำแหน่งที่ต้องการแก้ไข อยากเติมภาพส่วนไหนก็แก้ไขตรงนั้นได้ตามใจ มาดูวิธีการแก้ไขตำแหน่งรูปภาพกันครับ ขั้นตอนที่ 1 เลือกรูปภาพที่ต้องการแก้ไข คุณสามารถอัปโหลดรูปจากโทรศัพท์มือถือของคุณ หรือเลือกจากอัลบั้ม AI ที่เคยเจนภาพไว้ก็ได้นะครับ ขั้นตอนที่ 2 เลือกตำแหน่งของภาพให้ BIGBOT AI แก้ไข สามารถแก้ไขได้ถึง 4 ตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็น ด้านซ้าย ด้านขวา ด้านบน และด้านล่าง อยากแก้ไขหรือเติมตรงไหน ก็ใส่ระยะตำแหน่งตามที่คุณต้องการได้เลย ใส่ได้ตั้งแต่ 1 ถึง 2,000 ครับ ขั้นตอนที่ 3 ในส่วนของ Creativity คือฟังก์ชันสำหรับการเชื่อฟังคำสั่งพรอมต์ให้เป็นไปตามที่เราต้องการ ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะทาง BIGBOT AI กำหนดค่าที่เหมาะสมไว้ให้คุณแล้ว ขั้นตอนที่ 4 ถ้ามีหมายเลขซีดของภาพต้นฉบับ ก็สามารถเลือกใส่ได้ เพื่อล็อกรายละเอียดของภาพที่เจาะจงมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าไม่มี BIGBOT AI ก็จะประมวลผลภาพสวยๆ ให้กับคุณไว้แล้วครับ ขั้นตอนที่ 5 เลือกชนิดไฟล์ภาพได้ 2 รูปแบบ แบบ PNG และแบบ WebP เลือกตามความเหมาะสมสำหรับการใช้งานของคุณได้เลย จากนั้นเรามาลองใส่รายละเอียดของภาพที่เราต้องการกัน อย่างเช่น อยากขยายพื้นหลัง สิ่งของ สภาพแวดล้อม ก็ทำได้หมด ตัวอย่างการแก้ไขของภาพ เช่น อยากแก้ไขภาพนี้ให้เติมส่วนที่ขาดตำแหน่งบน หรืออยากแก้ไขภาพนี้ทั้งด้านบนและด้านข้างพร้อมกัน ก็สามารถทำได้ครับ จากตัวอย่างจะลองใส่ตัวอย่างละ 200 นะครับ จากนั้นกดสร้างรูป ก็จะได้ภาพแก้ไขตำแหน่งรูปอย่างง่ายดาย สำหรับผู้ใช้งานแบบโปร เรายังมี BIGBOT University โรงเรียนสอนเขียนพรอมต์เพื่อ up skill การใช้ AI ให้บริการอีกด้วย แน่นอนครับ ทักษะ AI เป็นทักษะที่สำคัญสำหรับการสร้างภาพ AI ที่จะใช้ในการสร้างภาพสวยๆ ตามที่เราต้องการ เรียนรู้ได้ฟรี เรียนได้ทุกหลักสูตร เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา ลองไปใช้ฟังก์ชันนี้กันดูนะครับ รับรองคุณจะสนุกกับการแก้ไขภาพอย่างแน่นอน แล้วไปอวดภาพสวยๆ ที่ BIGBOT Community กันเยอะๆ นะครับ